สวัสดีค่ะ แอดหวานเองค่ะ episode นี้นะคะ แอดหวานจะมาพูดถึงโค้งสุดท้ายของอูหวนในตำนานรักสองสวรรค์ค่ะ ก็ถ้าพูดถึงเทียนโห อูหวนนะคะ ที่ถูกจิ้งหยวนหรือว่าเทียนฉี่ของพวกเราเรียกว่านางหงส์ชั้นต่ำเนี่ย ก็คือมันมีที่มานะคะ เพราะว่าหงส์ปกติแล้วมีห้าเกรด เอ๊ะ เรียกว่าห้าระดับนะคะ แล้วก็หงส์ห้าสีของอูหวนเนี่ยเป็นหงส์ชั้นที่ต่ำที่สุดค่ะ เพราะฉะนั้นที่เทียนฉี่เรียกก็ไม่ใช่การดูถูกอะไรนะคะ เรียกได้ถูกต้องมากเลยค่ะ นางหงส์ชั้นต่ำ นี่ก็เป็นที่มาของคำเรียกของเทียนฉี่นะคะ ทีนี้เรื่องราวดีๆที่อูหวนกำลังจะทำเนี่ยมันก็กำลังจะเกิดขึ้นมาละ เพราะฉากนี้ต้องมีแน่นอนเลยนะคะ เพราะมันก็เป็นเหมือนแบบฉากสำคัญมากเลยอะ ก็คืออูหวนเนี่ยยุยงแล้วก็กระตุ้นให้เกิดการต่อสู้กัน ของอ่าภพเซียนกับปีศาจค่ะ แล้วนางก็นำทัพเองด้วยนะ นางออกรบเองค่ะ แล้วก็บังคับให้จักรพรรดิมารนะคะเซินเจี้ยนน่ะต้องฆ่าตัวตาย เท่านั้นก็ก็คือต้องฆ่าตัวตายเท่านั้นถึงแบบจะทำให้พวกเผ่าปีศาจพ้นภัยได้อะไรอย่างเงี้ย นอกจากนี้นะคะ ยังไปจัดการค่ะ ให้ตระกูลเฟิงอ่ะ หรือว่าตระกูลเผ่าพันธุ์หงส์อ่ะ ให้ส่งเฟิงหรันค่ะ ไปรบยังพื้นที่ที่มันไม่ใช่เป็นพื้นที่ของสามภพนะคะ โดยที่อูหวนเนี่ยก็ส่งทหารเซียนไปร่วมรบในครั้งนี้ด้วย หนึ่งแสน หนึ่งแสนเซียน เรียกว่า หนึ่งแสน เซียน แต่ว่าจะมีเพียงแค่ ห้าพัน เซียนเท่านั้นค่ะที่รอดกลับมา แม้กระทั่งจิงเจี้ยนนะคะ ลูกชายคนที่สองของอูหวนเนี่ยก็ตายค่ะในศึกครั้งนี้ด้วย เพราะว่าเขาปกป้องเฟิงหรันนั่นเองนะคะ ส่วนตัวแทนฝ่ายปีศาจที่มารบค่ะ แล้วก็สามารถสังหารเซียนได้มากมายขนาดนี้เลยนะคะ ในนิยายก็คือชิงลี่นั่นเอง ชิงลี่มาอีกแล้วค่ะ ชิงลี่คือ ปีศาจจิ้งจอกเก้าหางนะคะ นางที่แบบเสแสร้งทำเป็นป่วยอะค่ะ จำได้ไหมคะ <laughs> ในนิยายคือชิงลี่นะคะ นางมาเองมาพร้อมกับพวกเย้าสูเนี่ยแหละค่ะ พวกอ่าพวกปีศาจนะคะ ส่วนในเวอร์ชันละครนะ ใครจะเป็นคนนำทัพให้แดนปีศาจในมาที่ศึกที่พื้นที่ที่ไม่ใช่ของสามภพเนี้ย เดี๋ยวต้องรอดูกันนะคะ แต่หลังจากที่จิงเจี้ยนตายเนี่ย เอ่อ อู่หวนเนี่ย อู่หวนก็หายซ่าลงเหมือนกันนะคะ หายซ่าลงเยอะเหมือนกัน ก็คือนางก็รักลูกนางไง เออ แล้วลูกนางต้องมาตายเพราะว่าแผนแผนของนางเองที่นางต้องการจะกำจัดเฟิ่งหรันน่ะนะคะ แต่ว่าการกระทำของนางที่ผ่านมามันก็เกินไปจริงๆเนาะ อืม พวกเราก็อภัยกันไม่ได้ ก็กำลังจะถึงแบบ อ่า ทุกอย่างต่อไปนี้มันก็จะพีคๆไปหมดเลยนะคะ อย่าพลาดชมกันนะ นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง WANSUGAR Love Chinese Novel and Series เพื่อจะได้ไม่พลาดชมเรื่องราวดีๆนะคะ แอดหวานอัปโหลดวิดีโอทุกวันจันทร์ พุธ และศุกร์ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ